โลก ในนี้
สวัสดีค่ะแฟนช่องน้ำตาลบ้านนา
พระ
วันนี้น้ำตาลบ้านนาพา คุณผู้ชมนะคะมาที่หมู่บ้านทับทิมสยาม 04 ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่ตรงนี้ถ้า คุณผู้ชม ได้รับชม YouTube บ่อยๆนะคะไม่ว่าจะช่องต่างๆใช่ไหมก็คงจะจำกันได้นะคะนี่ก็คือด้านหลังของน้ำตาลด้านหลังของน้ำตาลนะคะจะเป็น ศาลของแม่นางซิว ซิวสร้อยชื่อจริงๆซิวสร้อยแล้วก็แม่นางอกัญญาที่เป็นเพื่อนกันมานานนะคะเพื่อนรักกันเลยก็อยู่ด้วยกันเนาะ แล้วก็มีหลายๆงวดที่ท่านนะคะให้โชคให้ลาภ ลูกหลาน นักแสวงโชคที่มาเสี่ยงดวงกันได้ถูกไปแล้วก็มีหลายๆคนเนาะ เมื่อถูกได้เยอะๆก็มาถวายสร้างนั่นสร้างนี่ซื้อชุดมาถวายแม่นางซิวสร้อยแม่นางอกัญญากัน วันนี้น้ำตาล คาดการณ์ว่า <laughs> จะได้เลขไหมฝากคุณผู้ชมเนี่ยเพราะมาก็มาตัวเปล่านะวันนี้คือมาแบบไม่ตั้งใจตอนแรกก็อยู่บ้าน นี้เรา ยังไงอะเรียกว่ามาแบบไม่ตั้งใจก็มาตัวเปล่าแม้กระทั่ง ธูป เทียน แล้วก็ไฟแช็กลืมมาหมดเลยนะคะมาตัวเปล่าจริงๆยังคิดว่าจะทำยังไง ทำยังไง ให้ แฟนช่อง ได้ตัวเลขกันนะ จะไปส่องแก้ม ก็จะส่องได้ไหมเนี่ย ส่องต้นไม้หรือเปล่าต้นข้างๆนะคะข้างๆเนี่ยจะเป็นต้นฉำฉาเราดูไหมคะดูกันเนาะ นะคะเนี่ยนะคะ แม่นางซิวสร้อยกับแม่นางอกัญญา วันนี้เราจะมีตัวเลขหรือเปล่าหรือว่าแฟนช่องจะส่องกันเอาเองคะ ส่องกันเอาเองเนาะ เดี๋ยวน้ำตาลจะให้ดูใกล้ๆโอ้ มองเห็นกันบ้างไหมเอ่ยเนี่ยมองเห็นกันบ้างไหมคะ โอ้ย น้ำตาลให้ส่องเอาเองนะส่องเอาเองนะคะเพราะน้ำตาลก็ไม่ได้ขึ้น ก็ถ้ามีดวงมีวาสนาก็คงจะได้เห็นและก็ได้ถูกนะคะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะส่องกันเอานะคะ กล้องก็ไม่ชัด เห็นกันบ้างไหมเอ่ย เห็นกันบ้างไหมคะ ไกลๆนะไกลๆ ไกลๆส่องนะคะส่องชัดๆ เผื่อว่าแฟนช่องเห็นตัวเลขกันบ้างคุณผู้ชมเห็นตัวเลขกันบ้างนะคะ ให้ดูเองให้ส่องเองให้ดูเองส่องเอง เราจะได้ไม่ต้องโทษใครเนาะเราจะได้ไม่ต้องโทษใครสาธุแม่นางสิวสร้อยขา ช่วย เมตตากรุณาสงสารลูกหลานนะ ให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วย นี่เลยนะคะ แล้วเรามาดูที่แม่นางอกัญญากัน เนี่ยแม่นางอกัญญา องค์เล็กองค์เล็ก ชุดเยอะแยะเลยนะคะจากผู้ที่ได้โชคได้ลาภไปแล้วก็ซื้อมาถวายท่าน ศาลตอนนี้ก็ ทันสมัยมากเลยทรงโมเดิร์น <laughs> ทรงที่หลายๆคนเขาฮิตกันชาวบ้านฮิตกันผู้คนฮิตกันทันสมัยสุดๆเดี๋ยวน้ำตาลให้ดูนะคะน้ำตาลให้ดูตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นต้นกงต้นคูนแถวๆนี้นะคะก็จะเป็นต้นที่หาหวยกันทั้งนั้นเลยขูดเลขกันชมนะคะจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นต้นชำฉาที่เราได้ถูกไปแล้วหลายๆงวดนะคะ น้องใบเตยใบเตย Channel ส่องอยู่นะ ดูนะคะว่าต้นใหญ่ขนาดไหนน้ำตาลให้ส่องให้ดูใหญ่จริงๆนะคะเพราะว่ากว่า100 ปีคุณผู้ชมเนี่ยดูสิกิ่งก้านสาขาใหญ่มากๆเลยเนาะ
นิโรโธ เพราะมีความดับแห่ง
ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ วันนี้น้องใบเตยนำ
นิโรโธ
วิทยุมาด้วยนะคะมาเปิด กฎธรรมชาติ
แห่งชาติ
กฎธรรมชาตินะคะน้องใบเตยบอกเรียกว่ากฎธรรมชาติมาเปิดให้เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ฟัง
โทมนัส
ดีมากๆเลยนะคะวันนี้
ชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ
ไม่รู้ว่าน้องใบเตยได้เลขบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปใกล้ๆ
โทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เกวะลัสสะ ทุกขักขันธัสสะ
น้ำตาลพาคุณผู้ชมมาส่องนะคะต้นฉำฉา ให้ส่องเอาเองและให้ดูเอาเองนะคะเห็นตัวเลขกันบ้างไหมคะ นะ ส่องดู ใช้สายตาเยอะๆเห็นตัวเลขกันไหมคะ เห็นหรือเปล่า อยากให้เห็น อยากให้โชคดี ใช่ไหมคะเนี่ยใช่หรือเปล่าเนี่ย ผู้ชมคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนี่คือต้นคูนนะคะต้นคูนนะ น้ำตาลก็พามาส่องต้นคูน เป็น จุดที่เคยมีคนมาหา แล้วก็เอาแป้งมาลูบมาทาไว้นะคะ คุณผู้ชมส่องดูซิว่าจะมีตัวเลขไหนให้เราได้เห็นบ้างนะ วันนี้เอาเป็นว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาของคุณผู้ชม เราคงจะเอ่ยตัวเลขกันไม่ได้ ให้มองเอาเอง นะ ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> โอเคไหมคะ เดี๋ยวน้ำตาลให้ดูบริเวณรอบๆนะคะรอบๆนิดนึงนี่เป็นศาลแม่นางซิวศาลแม่นางซิวสร้อยแม่นางอกัญญานะคะ ก็สถานที่ตรงนี้จะมีต้นไม้เยอะนะคะต้นไม้เยอะ ก็ทำให้บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะดู เห็นไหมคะเนี่ย บรรยากาศดีร่มรื่นเย็นสบาย นี่เลยโดยเฉพาะต้นฉำฉาที่สูงใหญ่ เห็นไหมคะ นะคะก็เราก็ดู แก้แม่นางซิวเนาะส่องกันไปแล้วแล้วแต่วาสนาว่าจะเจอตัวเลขอะไรแล้วก็ ที่ต้นฉำฉาด้วยนะคะต้นฉำฉาก็ให้คุณผู้ชมส่องแล้วก็มองกันเอาเองรวมจนถึงทางนี้ด้วยต้นคูน ขอให้โชคดีทุกคนนะคะโชคดีร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้น้ำตาลบ้านนาด้วย สำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ